พิจารณา มหาพิจารณา อมตะวาจาของสมเด็จท่านเจ้าประคุณพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม ก็มาพบกับวันสบายๆกับตะพระสมเด็จกันอีกนะครับ สวัสดีครับตาเอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้ก็ นำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ราชาดำคะแนนนะครับผม
พิเศษเลยเนี่ย
พิเศษมากเลยครับ
ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเลยเนาะ
ใช่แล้วครับ
เนี่ยดูเห็นไหมเนี่ยดูโอ้โหดูเนี่ยนะ ดูนี่ดูนี่ดูเนาะ
ใช่แล้วครับ โอเคครับ
เดี๋ยวดูด้านหลังเนี่ย
องค์นี้นะครับ เจ้าของให้ ตั้งชื่อว่าองค์หีดสมนะครับผม นี่นะฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่
นี่ฮะ
เอาลงมา เดี๋ยวเราไปชมเนื้อ กายภาพที่ถึงกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับผม
นี่หายากไม่ใช่ง่ายๆนะตะที่จะมาพบพระเป็นองค์คะแนน แล้วก็ ผมใบลานหรือเปล่าลุงไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ครับ องค์นี้เป็นราชาดำนะฮะ เป็นผงใบลานเผานะครับผม
เอา
นี่นะฮะ
เดี๋ยวไป ชมกายภาพกันเลยดีกว่าเนาะพระเนาะ
ครับผม โอเคครับ
เอาอีกแล้วพระเอ้ยเนาะ
นี่นะฮะ ใช่แล้วครับ ก็ก่อนที่ทุกท่านจะดูกายภาพเชิงลึกกับเรา กับเฟรมถัดไปนะฮะ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะ แนะนำใจตัวเอง ทำใจให้เบา ลดความโลภ ลดความตระหนี่ลงไปนะฮะ จะได้ ดูกายภาพพระสมเด็จกับราชาดำองค์คะแนนองค์นี้อย่างมีความสุขไปกับเราอย่างอิ่มเอมใจด้วยนะครับผม องค์นี้ก็มีชื่อองค์ว่าหีดสมนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าคิดถึงบารมีของคุณพ่อเลยนะครับผม นี่ฮะ เพราะว่าท่านได้สร้างบารมีไว้ที่มากมายด้วยเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็ต้องบอกว่า จากภาคใต้ด้วยเหมือนกันนะครับลุงครับ องค์นี้มาจากสุราษฎร์นะครับ นี่นะครับ
ดีใจเนาะแทนคนนะทางภาคใต้ที่ได้ มีสมบัติของชาติอย่างพระของสมเด็จพระเจ้าประคุณไว้เนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่า ใครจะครอบครองพระสมเด็จได้ง่ายๆ แล้วก็จะมีพระสมเด็จแท้ถึงยุคของท่านเจ้าคุณกันได้ง่ายๆด้วยนะครับผม
นี่ใบหน้าเนาะพระ
ใช่แล้วครับ โอ้โหนี่แล้วนี่องค์เล็กมากเลยนะครับแล้วนี่ขยายให้ดูแบบโอ้โหแบบสุดๆเลยนะครับ
องค์เล็กองค์เล็ก
ก็ให้ดูถึงธรรมชาติขององค์พระนะครับ ที่เกิดขึ้นนะที่มีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาและธรรมชาตินะครับ
นั่นแหละ
ก็ในเรื่องของ สีผิวขององค์พระนะครับ นี่คือองค์สีดำนะครับ ราชาดำนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ราชาดำนะ
เดี๋ยวขยาย
แล้วก็แสงที่เป็นประกายสีดำเนี่ยสะท้อนออกมาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นผลึกเรียงร้อยกันเนี่ย ก็ในเรื่องของการเกิดขึ้นของธรรมชาติและกาลเวลาที่สรรสร้างกายภาพของเนื้อพระให้เห็นความงดงามนะครับ ในเรื่องของสีผิวองค์พระที่มีหลากหลายสีสัน แล้วก็ความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นนะครับ แล้วข้อที่2นะฮะที่อยากให้ทุกท่านได้สังเกตเพิ่มเติมนะก็ รอยปริแยกยุบย่นหดตัวการเหี่ยวแห้งการแตกระแหงที่เป็นหลุมบ่อรูพุนนะฮะแล้วการย่อยสลายแล้วการควบแน่นของเนื้อพระที่มีความแกร่ง เกิดขึ้นนะฮะ
นั่นแหละ
แล้วก็เกิดการ งอกของชั้นเนื้อที่เกิดขึ้นนะฮะแบบเป็นแบบระดับอนุโมเลกุลแล้วก็สอดคล้องกับการงอกของ ผลึกแล้วก็ฉลององค์ด้วยความงดงามอย่างที่ท่านเห็นในเรื่องของแคลไซต์ฉลององค์
คือถ้าดูไม่รู้ว่าจะออกเป็นสีแบบฟ้าๆหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ว่ามีคน คอมเมนต์เข้ามานะท่านเนาะ
ใช่ครับก็สีดำนะฮะก็ในกล้องในการเปล่งประกายสะท้อนแสง ที่เราฉายออกไปนะครับเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปแบบของสีน้ำเงินนะ
เป็นสีน้ำเงินนะเนาะ
ใช่ครับองค์นั้นต้องขอบคุณคอมเมนต์ของ คุณพี่ท่านนั้นด้วยนะฮะ เพราะว่าท่านน่าจะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะเข้าใจเรื่องกายภาพของเนื้อพระแล้วก็ในเรื่องของ การสะท้อนและหักเหของแสงที่ เราได้นำเสนอไปอย่าง คำว่ากล้องรูปแบบใหม่
ใช่
แล้วการสะท้อนภาพที่เกิดขึ้นที่ขยายขึ้นมาเนี่ยก็เห็น เป็นประกายสีน้ำเงิน เนี่ยนะโอ้โหความงดงาม ต้องบอกว่า น่าทึ่งกับธรรมชาติที่สรรสร้างแล้วก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรประหลาดใจอย่างมหัศจรรย์นะ
ใช่
ที่ท่านเจ้าพระคุณนะครับได้ลงจิตลงใจสร้าง
ใช่
องค์แบบ องค์เล็กที่เป็นคะแนนเนี่ย แบบโอ้โหแบบ ที่สุดของที่สุดเลยนะครับ
คือพระองค์คำว่าคะแนนเนี่ยนะถ้าเป็นจริงอย่างที่ว่าเนี่ยนะอย่างนี้เขาเรียกคะแนนร้อยหรือคะแนนพันลุงก็ไม่รู้แล้วนะ
ใช่แล้วครับ
ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็น100แสดงว่าใน100องค์ มีองค์นี้1องค์
ใช่ครับ
นะถ้าเป็นคะแนนอย่างที่ว่ากันมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้ความเป็นมาแต่ใช้คำว่าคะแนนเนี่ยก็ถูกต้องแล้วนะ
แต่ถ้าลองคิดดูนะครับถ้า องค์ใหญ่100แล้วก็มีองค์เล็ก1องค์ นะครับ ก็ถ้า 84,000 นะครับ ก็ต้องมีประมาณ840องค์สิครับ
ก็นั่นน่ะ
ก็ยิ่งน้อยแล้วก็หายากมากขึ้นอีกนะครับ
ยิ่งน้อย ก็ยังไม่เห็นใครทำนะ
โอ้โห
เท่าที่รู้วันนี้พอดีว่า พระ มาที่นี่ เนาะก็ได้เห็นพระองค์นี้เลยบอกทำกันเถอะ
ครับผม ใช่เลยครับ
เอามาให้คนที่ไม่เคยเห็นนะได้เห็นเนาะ
ไม่เคยได้พบเจอนะฮะองค์คะแนน
คนที่ไม่รู้จะได้รู้ว่ามีพระแบบนี้อยู่นะ
เพราะว่าที่เราทำไปนั้นก็มีองค์คะแนนมหาพุทธพิมพ์ที่เราทำสื่อออกไปแล้วนะฮะ
แต่นั่นจะใหญ่กว่าแล้วมั้งเนาะ
ขนาดใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงกันเลยแต่อย่าถามผมนะว่ากว้างยาวหนาเท่าไหร่นะ ผมไม่ได้บอกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการก๊อปปี้เกิดขึ้น
นี่ นี่แล้วมาดูนะนี่เห็นไหมผนังคูหานะเนี่ย
เพราะว่า
มีการ
ใช่ครับ
รูพุนเนี่ยนะต๊ะเนาะ
ใช่แล้วครับแล้วก็การเกิดอนูที่เรียงร้อยที่เป็นผลึกซ้อนกับการเกิดการงอกของชั้นเนื้อแล้วก็การฉลองของแคลไซต์เนี่ยครับ
อืม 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 เห็นไหม
ที่มีความควบแน่นเกิดขึ้นแล้วก็เป็นผลึกที่เกิดขึ้นความงดงามของเนื้อพระที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
เห็นเขาเรียกว่าแยก เนื้อองค์พระกับมวลสารแล้วก็ผลึกที่เกิดขึ้นในการเรียงร้อยได้อย่างสวยสดงดงามและชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับผม
อืม เนี่ยเห็นไหมครับท่านลองมองดูนะครับท่านเห็นในท้องตลาดหรือใน
นี่แหละ โอ้โห
ที่นั่นกันบ่อยไหมล่ะครับแบบนี้ หายากเลย
โอ้ นั่นครับ
บอกได้เลยว่าเนี่ยแหละ
นี่ฮะก็จะเห็นมวลสารสีเขียวสีเหลืองนะฮะแล้วก็เนี่ยในการเกิดผลึก เรียงร้อยกันเป็นเส้นใหญ่
อืม
ที่เกิดขึ้นหรือหลายท่านเรียกว่าเส้นพุทธคุณที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เออ นั่น
นี่นะก็นี่คือธรรมชาติของกายภาพของเนื้อพระสมเด็จนะครับ
อืม เนี่ยเห็นไหมล่ะกันแบบนี้แหละ
เราก็ต้องบอกย้ำอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับว่า เราที่นำเสนอบารมีของพระสมเด็จแท้ที่ขึ้นคลิปวิดีโอให้ทุกท่านดูเนี่ยผ่านการตรวจสอบทางกายภาพและแลบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่มอาจารย์กลุ่มศาสตราจารย์กลุ่มด็อกเตอร์กลุ่มพี่ๆเซียนพระด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆหลายๆคนที่พูดถึง
อืม อืม
พุทธศิลป์ องค์พิมพ์ของพระด้วยนะครับแล้วก็
อืมอืม
ในเรื่องประวัติความเป็นมาวาระการสร้างของท่านเจ้าคุณสม่เด็จพระจารย์โตนะครับแล้วก็เป็นความรู้เป็นองค์ประกอบความรู้ที่ดีให้กับหลายๆท่านแล้วก็เราด้วยครับต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ใช เออ นะ นะ คนไหนที่พูดกันด้วยเหตุและผลเนาะว่าว่ากายภาพขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่มาด้อยค่าโอ้ยภาพแบบนี้เห็นที่ไหนก็ปลอม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
ก็สุดยอดครับการดูภาพ2วิผมทำไม่ได้จริงๆนะครับ
เออ <laughs> นั่นแหละท่านพิจารณาก่อนเหมือนอย่างคำของที่
นะ
สมเด็จท่านบอกไว้ไงพิจารณา มหาพิจารณานั่นแหละตะนะ
ใช่ครับผม
เออ
นี่แหละครับ
ไม่ใช่ดูผ่านมา2 วิเหรอ
ครับ
เออนั่นแหละ มันไม่ง่ายไปหรอกตะแบบนั้นน่ะ
ก็หลายๆท่านที่มาให้เราตรวจคัดแยกกายภาพนะก็บอกว่าเขาดูแค่2วิก็บอกแล้วว่ามัน
เออ เออ
ไม่แท้
อ่า
บอกว่าเก๊ผิดพิมพ์บ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ที่เราได้เจอนะแต่ว่าผมเนี่ยต้องดูทุกซอกทุกมุมเลย
เออดู
แล้วก็ค้นหาความปลอมของพระสมเด็จก่อน
อ่าเห็นไหม
ถ้าไม่เจอนะครับก็ส่งพระองค์นี้เข้าในตรวจสอบทางแลบเพิ่มเติมเพราะว่าจะได้พูดเต็มปากนะครับแล้วก็ได้นำมาเสนอเรื่องกายภาพให้ทุกท่านได้ชมนะฮะว่าองค์นี้แท้ถึงยุค
เออ นั่นแหละ เนี่ย อืม
ยังไงนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
เออมัน
แล้วก็หลายๆท่านก็เลย ให้เรานะฮะ เป็นช่องทางหนึ่งที่สำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาพระสมเด็จ แท้ถึงยุคที่จะเช่าหาบูชากันด้วยนะครับ ลุงครับขอดูความงดงามของหน้าอกด้วยครับ
เดี๋ยว
นี่นะฮะขอดูความงดงามของหน้าอกหน่อย
นี่แหมลุงก็เพลินไปกับไป อันนั้นไปเลยนี่โอ้
โอ้โห นี่ครับแล้วดูตรงนี้นะครับแล้วดูซ้ายขวาเลยครับโอ้โหนี่ฮะความโดดเด่นของกายภาพของเนื้อพระที่แบบ
นี่ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรจุดโชว์เลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า
อ่า
ดึงดูดสะกดใจเรื่องมนต์ขลังของพระสมเด็จในเรื่องของ ความงดงามที่โดดเด่นเลยนะครับ
พระองค์นี้เล็กเนาะค่อนข้างเล็กนะเป็นพิมพ์คะแนนนะบอกให้
นี่ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมบางทีมาดูทีหลังเนี่ยลองดูไว้นะครับนี่พิมพ์คะแนนนะครับองค์ท่านจะเล็ก
โอ้โห ลุงครับผมเห็นอะไรตรง ระหว่างคาง กับไหล่ขององค์พระนี่ครับนี่นะครับลุงครับโอ้โหนี่นะครับความสวยสดงดงามที่เกิดขึ้น ในเรื่องของกายภาพที่เรานำเสนอนะครับ นี่ฮะ
ให้ ดูให้ทั่วแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังยิ่งสวยเลย
ใช่แล้วครับก็นี่แหละครับที่เรานำเสนอก็คือเรื่องของ
โอ้โห
ความชัดเจนของความจริงเพราะเราให้ความสำคัญกับความชัดเจนและความจริงนะครับผม
ใช่ บอกต่อไปเลยถ้าใครมีอยากจะมาหาเรา
ก็ อยาก รู้ว่ากายภาพพระสมเด็จของท่านที่สะสมอยู่เนี่ยแท้ถึงยุคหรือว่าแท้ไม่ถึงหรือว่าการคัดแยกปลอมออกจากการเก็บเนี่ย
เออ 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 อ่า
ก็มาหาเรามานั่งดูกายภาพกับเราได้ในที่สตูนะฮะ
อ่า
แล้วก็ติดต่อผมยังไงก็กดรูปโปรไฟล์ผมครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
อืม อ่า
แล้วก็ค่าความพยายามของท่านที่จะมาหาเราเนี่ยเราคิด องค์ละ100 บาทอยู่ที่ 1-5 องค์เท่านั้นองค์ที่ 6 เป็นต้นไปองค์ละ50
อืม
บาทครับ
อืม
นี่แหละครับโอ้โห นี่ครับลุงครับ นี่นะครับคอซ้ายระหว่างนี่นะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวให้ดูแล้วดูซอกรักแร้ไหม
โอ้โห นั่นแหละครับดูหน่อยดูหน่อยครับนี่นะครับ
เอ อนี่หัวไหล่นี่ยังมีไหมเนี่ยมือสารอยู่เลยนะ
โอ้โห นี่ครับ
นี่พอเข้าไปกายภาพที่ลึกๆนี่เห็นไหมล่ะเนี่ย
ให้เห็นหน่อยครับ
ท่านเห็นอะไรไหมล่ะครับเนี่ย นี่แหละนี่ องค์นี้เป็นองค์สีดำนะ
ใช่ครับ
บอกก่อนเดี๋ยวถ้าจะมามันบอกทำไมเป็นดำอย่างนี้บอกก่อนเนี่ย
องค์นี้คือ
ราชาดำใช่ไหม
ราชาดำคะแนนครับผม
โอ้โหในถ้ำนี่เลย
โอ้โหนี่แหละครับ โอ้โหระดับ เขาเรียกว่า ความโบราณที่ล้ำค่า
อืม นั่นแหละ
นะฮะ
นั่นแหละท่านเห็นหรือยังเนี่ยของแท้ของถึงด้วยกายภาพทุกอย่างมันบ่งบอกนะตาเนาะ
ใช่ครับ
เออ
นี่ฮะ สุดยอดนะฮะ การย่อยสลายของเนื้อพระที่เกิดขึ้นนะฮะบวกกับความควบแน่นของเนื้อพระที่เกิดตามธรรมชาติและกาลเวลาเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
สวยสดงดงามอร่ามจิตติดตรึงใจเลยครับแล้วก็สว่างไสวติดตรึงตานะฮะแล้วก็เป็นมิติของความงดงามระดับ
นี่ โอ้
จักรวาลเนื้อพระสมเด็จเลยก็ได้ที่เราพูดไปตั้งแต่คลิปต้นๆเลยนะครับผม
เอาเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างอีกข้างอีกข้างหนึ่งตาเอ้ยดู
เนี่ยฮะ โอ้โห มนต์ขลังของมนต์เสน่ห์พระสมเด็จแท้ถึงยุคนะ
โอ้โห ไม่แพ้กันหรอกตาเอ้ยเห็นแล้ว
นี่แหละครับผม
ตื่นตาตื่นใจดิ
ต้องบอกว่าว้าวเลยนะฮะ
นี่ด้านใน ด้านในแก๊สใช่ไหมนะตา
ก็เป็นการผุด
เออ
จากเขาเรียกว่ากลุ่มฟอสฟอรัสที่อยู่ในองค์พระนะครับหรือว่าถ้าเรียกกันย่อยสลายก็คือเรื่องแก๊สที่ผุดออกมาตามรูพรุน
เออ อืม
ก็เกิดเรื่องของการเกิด การควบแน่นที่เจอกับชั้นบรรยากาศก็เปลี่ยนสีสันของแก๊สที่บวกกับผนึกกับการเกิดการงอกของผลึก
อืม
เลยทำให้จับเป็นสีสันต่างๆที่อย่างอิสระ
เออ อืม
แล้วก็งดงามอย่างธรรมชาติที่ลงตัวสวยสดงดงามอร่ามจิตติดตรึงใจเลยครับ
โอ้ นี่เห็นไหมล่ะครับเนี่ยเห็นไหมเราให้ดูในหลายมิติดีเนาะ
ใช่แล้วครับผม
ดูเห็นไหมครับเนี่ยดูเนี่ยดู
นี่แหละฮะก็นี่แหละครับก็เราให้ชมความจริงที่งดงามและชัดเจนนะครับ
อืม
แล้วก็ทำไมเนี่ยฮะถึงเป็นเหตุผลที่บางท่านกล้าจ่ายหลักแสนหลักล้านเพื่อหาเช่าพระสมเด็จแท้ถึงยุคในช่องเราก็ เราให้ความสำคัญกับความจริงที่ชัดเจนครับ
แหมพระคะแนนสีดำเนี่ยยอมรับเพิ่งจะองค์แรกเลยนะที่เราได้ทำเนี่ยเนาะ
ใช่แล้วครับผมนี่แหละครับแล้วก็
ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มี นี่ด้วยนะครับลุงอยากจะบอกว่ามีไกเซอร์คะแนนด้วยนะครับ
เออ
นี่แหละครับ
เดี๋ยวไว้มาเอาไว้มาทำให้
เดี๋ยว
แฟนๆเราได้ดูเนาะ
โอ้โห สวยสดงดงามอร่ามจิตติดตรึงใจเลยครับโอ้โห
ดูเอาดูเอาดูเอาดูท่านดูเอานะครับ
สะกด จิตสะกดใจ กับมนต์ขลังพุทธคุณของพระสมเด็จที่ท่านได้ชมอยู่ได้เห็นถึงบารมีเลย
แล้วจะได้ไปด้านหลังกันไหมเนี่ยเราเนี่ย
โอ
โอ้โหนี่เนี่ยต้นแขนนะ
้ แค่ด้านหน้าก็สวยสดงดงามอร่ามจิตติดตรึงใจขนาดนี้เลยครับ
นี่ นั่นแหละเห็นไหมล่ะนี่ เห็นไหมลงมานี่ด้วย
นี่แหละครับ
มีความเก่าล้วนๆเลยนะตะเนี่ย
โอ้โห เขาเรียกว่า
เห็นไหม
คุณค่าของโบราณวัตถุมงคลที่ล้ำค่าบวกกาลเวลาที่ผ่านมามากกว่า152
นี่แหละ
ปีที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ นี่แหละครับ แล้วผู้ที่จะครอบครองเนี่ยไม่ใช่ที่จะต้อง เขาเรียกว่าต้องมีบุญบารมีเลยนะครับผม
เห็นไหมล่ะเนี่ยดูเนี่ยขึ้นเป็นประกายนี่ดูลำแขนได้นี่มาดูตรงมือที่ท่านประสานกันเห็นไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับโอ้โหนี่แหละครับผม
สวยสดงดงามไหมล่ะเนี่ยดูเนี่ย
ที่สุดของที่สุดอีกหนึ่งองค์คะแนนเลยครับ
เนี่ย นั่นแหละนี่โอ้โหเห็นไหมนี่ดูเอากันละกัน
โอ้โห นี่แหละ สุดยอดเราทำราชาดำองค์ใหญ่ไปยังครับลูก
เนาะ
เราทำราชาดำองค์ใหญ่ไปเรียงครับราชาดำองค์ใหญ่นี่ผมทำคลิปช็อตสั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เนี่ยให้ท่านดู
นี่นะฮะแล้วก็
นี่ ดูพิมพ์คะแนนก็มั่งเนี่ยสวยสดงดงามอลามจิตติดตรึงตาเหรอตะคำตะ
ติดตรึงใจสว่างสวยติดตรึงตราเลย้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องเอา
โอ้ โอ
ไอ้นี่ฮะราชาดำองค์พิมพ์ใหญ่องค์ใหญ่เนี่ยของพระสมเด็จแกลเลอรี่เราทำขึ้นมาลุง
ใช่
นี่นะฮะ
ท่านมองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอด้านหลังนิดนึงนะก่อนที่จะจบคลิป
ได้เลยครับ
ผมได้เล็งด้านหลังไว้
ป๊าบ โอ้โห
นี่เห็นไหมนี่ด้านหลังนี่
ขอนี่นะฮะ
นี่เห็นไหมแล้วครับเนี่ยขึ้นซะขนาดนี้อย่างนี้เนี่ย นี่ดูนี่ตาเอ้ยนี่
นี่แหละครับ
เนี่ยเห็นไหม
ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของเราที่ได้สัมผัส พระองค์นี้ด้วยนะฮะองค์นี้ ท่านเจ้าของนะฮะ ตั้งชื่อว่าองค์หีดสมนะครับเพื่อคิดถึงแล้วก็ โอ้โหลุงเดี๋ยวก่อนครับ ตรงนั้นคืออะไรงดงามเหลือเกิน
<laughs>
เพื่อคิดถึงบารมีของคุณพ่อนะครับผม
เอาละคน
นี่ฮะที่
นานแหละ
สร้างไว้ให้กับลูกๆหลายๆคนนะครับ
ใช่ ดีแล้วดีแล้วละชื่อแบบนี้เป็นมงคล
โอ้โห นี่ครับขอเข้าถ้ำมหัศจรรย์ที่เป็นมิติจักรวาลพระสมเด็จหน่อยครับ
ให้ดูเนี่ย
โอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละฮะ
เอาเขาอีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะ
ได้เลยครับอยากให้ทุกท่านได้ชมจักรวาลเนี่ยพระสมเด็จไปกับเราอย่างอิ่มเอมเปรมสุขแล้วก็ว้าวไปกับทุกเฟรมด้วยนะฮะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะตาเอ้ยเนี่ยอย่างเนี้ย
นี่ฮะ ก็อยากให้ โอ้โห ขอบพระคุณมากๆเลย
นี่ด้านหลังนะตา เห็นไหมครับ ท่านมองกายภาพก่อนนะครับที่พวกผมทำกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำกันแบบนึกอยากจะเอามาทำก็เอามาทำกันเลยนะครับไม่ใช่เราผ่านการตรวจสอบมาแล้วด้วยเนาะตอนเนาะ
ใช่ครับแล้วตรงนี้ฮะก็ที่เห็นเปล่งประกายตรงนี้นะครับข้างล่างเป็นนี่ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับผมที่ได้เห็นเปล่งประกายอยู่ตรงนี้ครับด้านล่างนะฮะ
เห็นไหมครับเนี่ย หน้าเนี่ย
ก็ขนาดมวลสารนะฮะยังมีการยุบย่นหดตัวนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็สอดคล้องกับผลึกที่เกิดขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่า มีการยุบของเนื้อพระตรง ข้างล่างลงไปนะฮะ
เอาบอกอีกทีนึงตาเป็นพระเนื้ออะไร
อันนี้ก็พระสมเด็จคะแนนราชาดำนะครับแล้วก็
เนื้อ ผงใบลานเผาใช่ไหม
ใช่ครับด้วยความละเอียดละออแล้วก็ในการเรียงร้อยผลึกที่ควบแน่นแล้วก็นี่ฮะเรื่องมวลสารที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับสีขาว แล้วก็สีของเนื้อดินของ ซุ้มกอ
อืม
แล้วก็ผ่ากำแพงแล้วก็นี่ครับข้างล่างที่เกิดขึ้นในการเป็นหลุมบ่อหลุมผุนที่เรียงร้อยผลึกจาก มวลว่านที่ย่อยสลายในกลุ่มฟอสฟอรัสที่เราตรวจพบ
อืม อั นนี้ก็เป็นเหล็กไหลอีกแล้วมั้งเนี่ยนะ เออ
นี่แหละครับได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ
เอาแล้วมา แล้วมาดูนี่ตรงนี้ เป็นหลุมรูพรุนลงไปนี่
โอ้โห นี่นะฮะ
เห็นไหมครับ
แล้วก็ อยากจะบอกว่าข้างหลังนี้นะฮะ ตรงนี้ทองก้อนนะครับผมนะฮะ
<laughs>
นี่ฮะ ที่เห็นตรงมุมล่างขวามือสุดนะครับนี่ฮะการเปล่งประกายของทองก้อนในยุคนั้นนะฮะไม่มี เขาเรียกว่า โอ้โหแบบพูดไม่ออกเลยครับสวยสดงดงามมากๆ
คือให้ดูลักษณะทองไม่ใช่ทองแผ่นนะครับ
อันนี้คือทองก้อนนะครับ
ไม่ใช่ทองคำเปลวนะ
ผมเรียกว่าทองก้อนแล้วกัน
นั่นแหละเขาเรียกทองบางสะพานหรือเปล่าเมื่อก่อนเนี้ยเนาะ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าท่านเจ้าคุณใส่ทอง
เออ เออ
อะไรไปบ้างแต่บอกได้เลยครับตรงจุดนี้มันเป็นก้อนผมเรียกว่าทองก้อนเหมือนยุคโบราณแล้ว
แล้วให้ดูมวลสารของสมเด็จท่านเจ้าพระคุณสีขาวๆเนี่ย
ใช่ครับ
นะพระดำเนี่ยเราจะเห็นหน้า
มวลสารชัดเจนเลย
พูดกันอย่างมวลสาร ของที่ท่านเจ้าพระคุณท่านได้บรรจงใส่ไว้เนาะ
ใช่ครับแบบโอ้โห
นี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลังนะครับเนี่ยแทบจะไม่อยากจบคลิปแล้วเนี่ย
มหัศจรรย์ ใช่แล้วครับโอ้โห
เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะตาเนาะ
ดูครับ ใช่ครับขอ สะกดใจ
เออ
กับ กายภาพของเนื้อพระสมเด็จและหยุดเวลาให้ทุกท่านได้ชมอย่างสวยสดงดงามนี่คืออนูที่เรียงร้อย
อืม อืม
ที่ปิด เนื้อขององค์พระที่เป็นเนื้อดำเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะในเรื่องของการเกิดผลึกกับการงอกที่สอดคล้องกันแล้วก็การฉลององค์ด้วยโมเลกุลของเนื้อพระผสมผสานกันกับการละลายเข้าหากันแล้วก็เกิดความสวยสดงดงามที่เกิดกายภาพที่ท่านได้เห็นเนี่ยฮะ
อืม อืม
นี่คือไม่เห็นสีดำเลยนะครับโอ้โหเนี่ยคือให้โชว์เลยว่า
<laughs> นี่แหละ
ระดับนี้เลยครับระดับจักรวาลเนี่ยพระสมเด็จราชาดำ
ชื่อว่าองค์อะไรนะ
องค์หีดสมครับผม
นี่ระลึกถึงบุญคุณของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทำให้นึกถึงพ่อคิดถึงแม่กันนี่แหละ
ใช่ครับ
มันเป็นบุญกุศลแล้วล่ะลูกเอ้ยเนี่ยทำแบบเนี้ยถ้าทำพระแล้วให้นึกถึง บุญของพ่อบ้างเนาะคำว่าหิสมนี่เป็นคำทางใต้เขาหรือเปล่าลุงก็ไม่เข้าใจ
เป็นนามสกุลครับ
เป็นนามสกุลเลยนะ
เป็นนามสกุลของคุณพ่อเลยครับแล้วก็คิดถึงบารมีของคุณพ่อเลย
เป็นนามสกุลอ๋อ เนี่ย
ที่สะสมไว้ให้กับลูกหลานสืบทอดต่อมา
นี่แหละก็ขอให้บุญกุศลได้สร้างสมกันต่อไปเนาะก็เหมือนกับอย่างที่จะจบคำเนี่ยแหละ
นี่นะครับ ครับ ครับผม
นะอย่าให้คนเราเนี่ย ให้ระลึกเหมือนที่ว่าไอ้หนูเนี่ยมันนึกถึงพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
นี่แหละเวรกรรมมันมีจริงนะลูกหลานเอ้ยจะทำอะไรก็ให้คิดกันนะ
ใช่ครับ
ไม่ของที่ไหนไม่ใช่ของเราก็อย่าไปนั่นมันเนาะ
ใช่แล้วครับ
บุญภาวาสนาส่งก็ทำให้เราได้พบได้เห็นเหมือนอย่างนี้แหละเนาะ
ใช่แล้วครับ
ก็ขอจบด้วยคำว่า นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกจะเสมอด้วยแรงกรรมเป็นไม่มีหรอกต๊ะเอ๋ย ทำความดีกันไว้เถอะเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ผมขอให้ทุกคนมองใจตัวเองอย่างมีความสุข แล้วก็ระลึกถึงความละเอียดในการรักษาศีลสติด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมองใจกันให้มีความสุขในทุกๆวัน ทำใจให้เบา ลดความโลภ ลดความตระหนี่ลงไปนะครับ เราทุกคนจะมองเห็นธรรมชาติที่มีความสุข อย่างที่กำลังมองเฟรมภาพของเนื้อพระสมเด็จ
ใช่
ตอนนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้ท่านเจ้าพระคุณอำนวยพรให้เจ้าของพระนะครับ ผู้ที่ครอบครอง แล้วก็ท่าน แล้วก็คุณพ่อหีดสมด้วยนะฮะ แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ผมกับลุงเนี่ยกับครอบครัวนะครับ มีความโชคดี มีความมั่งมีศรีสุขกันทุกคนด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม